คันว่าถูกต้องนั่น
แต่งรถแต่งรถ
คอยไปทั่
โอ้ย
วเบิดแล้วเมืองลาวนี่ยังบ่มีไผ
จะส่งความเว้าเด้อได้ยินแต่ว่ากอดผู้สาวซ้ำน้อย เฒ่าซ้ำข่อยเจ้าสิกอดอุ้มอยู่นะ ข่อยเห็นผ่านในโทรศัพท์ในคลิปมันเห็นแต่เจ้ากอดผู้สาวซ้ำน้อย
เอาแล
เอาแล
เอาแล้ว
้วบาท
้ ว
ข่อยได้กอดเจ้าเนี่ยโว้ยซ้ำในหน้าตีนม่านนะ
นี่ ผู้
เว้าอันโตน้อยนะมันบ่ได้แห่บ่ได้หลักแต่ก็โตใหญ่มันลดเวิ้นอยู่พุด มันสิกอดได้เว้านะเว้าคือเจ้านั้นสิให้ค่อยกอดบ่ค่อยสิไปนี่
เอาเลย
มาแล้วแหละ
เอาแล
เอาแล้
<laughs> ว่
้ว
ว
าชิเว้านะมันไปแล้วมันช้ำกันกับควายห้าอยู่ดงพุ่นไว้เลยค่อยไหมเจ้าได้
โอ้
ตุจานห้าวฮึดฮึดอยากไป
ย
เอาแล้ว
คอยจริงใจอยู่แล้วข่อย
บาทนี่
หัวยัน
บริญาตผู้ชายกอด
บ่แจ้งแล้วมันนี่ยันไปแต่
เคยกอดไปแล้ว
ตุจาน
เฮ้ย
ถามนะบ่อยู่บ้านอยู่ไสเฮือนอยู่ไสน่ะ
บ่คนก็ยังบ่ทันถามบ้านนะบ้านเจ้าอยู่ไสก็ลืมแล้ว
บ้านหนนะบ้านตานอมหันนี่บ้านตานอมหันอาย
ลืม
บ้าน
โอ
บ้า
้
มา
น
บ้าน
ตะนอ
นี่ก็
ตะนอมน่ะ
คืนนี้ข้อยก็ไปล่ำอยู่คำเฒ่า
ยางสูงเนาะ
มาล่ำคำเฒ่าคุณล่ำกับชีเมฆ
โอ้โธ่ บ่ ข่อยนี่บ่อยากได้แนวนึงข่อยนี่กับเมียหมอลำนี่ยันหมู่บ่ายแก้มบ่ายข้างนะของข่อยเห็นแล้วไดหมอลำน่ะได คว้าไปแล้วขอบายแก้มบายข้างบายเบิดแล้วเอาไปมาน่ะนะ
มาล่ำเขาก็ยังว่าว่าตายเขาว่าตาย มันคันแท้นะมันสิเจือนเขาก็ยังเว่าอยู่
เอาแล
เอาแล้ว
้ วตุจาน
ทางนั้นมันบ่เชื่อแล้วนี่นะชาวแหล่บ้านนานี่อยู่ในบ้านโพนนี่ หมอแค้นน่ะเบานิ้นเนาะไปเป่าไปน้ำลาวเลยป้าฮอดผัวอันนี้คือกันนี่จักหน่อยไปน้ำหมอแค้น
ไปเลยๆก็มาแขนไม่ค่อยจะไปเลยๆว่าคืนมือชื่อนะก็ไปรับกับชาวแหล่อยู่โคนเมืองยา
อืม
ก็เห็นว่าเขาจะไปก็หมอแคนนะก็ยังอยู่
บ่ไปดอกหากแต่ว่า พอแต่ว่าในใดในหนึ่งอะไรก็พอแล้วไปนะคันเอาค่อยๆบ่ให้ไปได้ลำนี่ได
ตุจาน ตุจานสิบ่ได้เมียหมอลำบ่บาดนี่
เออมีเงินใส่แล้วจะไปเห็นยังอ่ะมีแต่กอดกันนั่นแหละเนี่ยมันสบายใจ
ว้า
เออ
ย
เอาแล้วเอาแล้วตู้ก้อนเจ็ดเนี่ยได้ปะ
ตายชื่อ ปานนั้นบ่
เจ้าหาเงินมาเดี๋ยวเขาจะไปร่ำพ่อเมื่อยเนี่ย
ตุจานหาเงินเก่งอยู่แล้ว
คอยลำบากแล้ว หาเงิน
เราบ่ได้
โย
ได้แล้วก็คอยไม่ได้
ไปเพราะเมื่อยได้ลำน่ะ
อืม
เห็นยัง
ค่อยบ่ให้ไป
ไปเห็นหยัง
กอดแต่ตัวแต่ปนอนไปแล้ว
รู้แล้วเขาสิจ้าง เห็นบ่
อ๋อตุจาน
เขาสิจ้างงานหนึ่งอัน4 ล้านเหรียญข่อยก็ยังบ่ให้เจ้าไป มันสิเสียทาสขาดคุณข่อยมันเคิกเวลานอนนำกันได้
เออ ว่า ค่อยก็บอกไปมันเป็นผู้แพงคือเจ้าแพงคอยเราไปไปจักเกลือ
เว้าอีหลีบ่
อืม
ยันเจ้าบ่เว้าบ่คือความเว้าหั่นนะบัดเขามาจ้างแล้ว
เอ้ยคนอย่างคอยไม่เคยตัวผู้ชายผู้ใด
พันกีบก็ไปนะ
เจอคารมตุจานตุจานก็เจอคารมผู้สาว
โอ้ เนาะ
ไม่ตัวผู้ชายใดได้คนคือคอยหัน
ความเว้าเจ้านี่คันแม่นว่าแต่งกะเพกับบ่ได้ใช้น้ำตาลเนาะมันหวานอยู่แล้ว
โอ้
จะพ่อเจ้าจะขาย
ย
ไอ้คนมันหลุดประวัติอยู่แล้วคันผู้ชายกินก็ต้องว่า
กะเพ จังชั้นเนาะ
คือคักโลด
น่าคือคักอีก
ก็ไม่ได้ใช้น้ำตาล
มันก็หวานเองเนาะ
หวานเอง
บ่ได้แม่นคันแกงปลา แกงไก่ก็บ่ได้ใช้ดอกกันแป้งนัวน่ะมันนัวอยู่แล้วมันนัวในความเว้า
โอ้ย ถึกใจเล
แม่นบ่
ยอย่าชู้อาย มันถึกใจกันแล้วว่าในใดก็ ว่าถึกคอกับซีย่อของใช้กันนั่นเลยมันสบาย
บ่
ว้า
โอ้ยอยากพ่อหน้าคักๆได้เนาะอันนี้
เป็นได้ตัวจาน บ่ถึกของที่ย่อของใช้กันย่อของใช้กันบ่
เว้าไกลแท้ๆเนาะอันนี้เนาะ โอ้ย
โอ้ยมันใช้แน่นตรงกันแล้วอยู่ทางไรพันในโทรศัพท์ก็มันตรงกัน
คักแน่เด้อ
ยังชิอยู่ไกลยัง
ชูเว้าแต่ปากแต่ลิ้นที่อันนั้นซื่อๆเด้อคันเว้าเลยให้มันเป็นศีลธรรมเด้อ
คนแรกเนื้อคู่กันนั่นแหละนี่จังหวะมาพอกันคันมาแม่นเนื้อคู่มันมาพอกันนะ
คันว่าศีลธรรมแล้วออกไม่คำหนึ่งสองคำคอยสิไปโลดบ้านเจ้าเฮือนเจ้านะ
มาโลดมาโลด
นั่น
พูดบ้านนี้ผู้สาวก็ได้
นั่นผู้สาวท้าอะไรบาท
คักแน่ได้เด้อคันไปแล้วเว้าไปได้ใหม่แล้วบ่ได้ได้
คนคือคอยบ่เคยเปลี่ยนแปลงแนวใหม่คันว่าแล้วก็
พูด
คันว่าแล้ว
จริงจังโลดมาโลด
เว้าให้มันจะเป็น
เอา
เอาแล้ว
ศีลธรรมข่อยนี่
เอาเป็ดไปต้มอีกได้ผู้สาวบ่
มันยังก็ต้ม
ใครจะเคยตรงกัน
ไปแล้วสิต้ม ข่อยสิเอาอัน เป็ดอยู่เฮือนหมออันนั้นไปต้มอยู่เฮือนเจ้า
คือบ่นอมบ่
มาโลด
เฮือนหมอหนอม
ใกล้กันเนาะบ้านเดียวกัน
เจ้าอยู่ใกล้กันบ่กับเฮือนหมอหนอมนั่น
ใกล้กันเท่าไรเราอยู่บ้านน้อยค่อยเขาอยู่บ้านใหญ่เด้
อืมอืม
ข่อยสิเอาเป็ดในเฮือนมันไปต้มแล้วก็เอาไข่หมูแดงอันชาวนางแน่ไปใส่พร้อม
ใกล้กันกับเพื่อนชาวนางอะไรเพื่อนคอย
สิเอากุ้งในอันนั้นในน้องชายชาวนางคือไปก้อยนพร้อมไปท่านไปเลยนะนะ
เดี๋ยวนี้เขาอยู่เพื่อนชาวนาง
ให้ใช้ชาวนางอยู่ใช้ได้นี่นะ
ให้นางพญาจ้ะ
อ่อนเนาะตุจาน
ไปไก่
ค่อย
ลมกับผู้นี้ถามหาผู้นั้นน้อยใจเด้อตุจานเด้ย
ไปไล่ไก่เข้าสวน
บ่แม่นว่าให้น้อยใจ คันว่าอยู่เฮือนชาวนางบ่คือบ่เห็นชาวนางชนะ
เออ
เห็นนั่นแล้วยังไปปลูกที่ไหนแล้วมา
อันนี้แล้วบ่แม่นว่าค่อยมักชาวนางได้ค่อยถามหาเรานั่นค่อยมักเจ้า
โย
เอาแล้ว
มักใครก็มักมักชาวนางก็เอาชาวนางมักข่อยก็มักข่อยก็ไม่ใช่ยากยังข่อยก็บ่ได้กินใจ
บ่
โอ
เอาแล
อันใส่
ค่อย้
ว
กดหลานมักใครก็เอาโลดข่อยจะให้ยัง
เอาแล
ยาน้ว่าเจ้า
วตุจาน
เป็นใจแน่นกันแล้วโอ้ยก็เป็นเนื้อคู่เท่าเลือหนุ่มบ่ได้ตี
เกรงใจเว้า
ผู้
มักผู้ใดก็เลือกโลดในใจไผใจมันมันสิว่าในไหนเคยเท้า
ค่อยบ่เลือกดอกค่อย คนขี้ไล่เลือกชาวงามมันก็เลือกบ่ได้แล้ว คันเลือกผู้เดียวได้อยู่ข่อย
หัวอึมช้ำตุจานเพราะแห้งเนาะ
เจ้าแล้วยานแต่เจ้าแล้วมือแต่คนมาจีบแล้วก็เปลี่ยนใจแนวนั้นแนวนี้บ่ตรงใจว่าอะไรเห็นผู้สาวจำน้อยแล้วบ่ลืมผู้เฒ่าตายแล้วข่อยนะ
เช่นกันเมียนรถก็ได้ยินบ่
ลงเจ้าผู้เดียวป้า
คันเจ้าจะพูด
ก็ได้ยินข่าวว่าขึ้นเมืองนองบะแล้วก็
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าขึ้นเมืองนอง
เอาก็ขึ้นกับอันมอนอมมาแล้วเบาแล เบาพรไปนำกันนั่น ของค่อยไปเบิ่งคนเจ็บคนชู
ไม่ได้บ่ไม่ได้จับผู้สาวน้อยมาอันภาคเลยบ่นี่ได้ชาวนางก็อยู่
ค่อยดมหมดแก้มบ่ผู้ชัง จะจับมาผากนั่น ดมหมดแก้มอโลเขาได้บ่คือเฮาได้
เออ
เจ้านั่นค่อยสิดมแก้มได้บ่ค่อยไปนี่ ได้บ่
มันดมแล้ว วิชาดมแก้มแล้วยาก็ยังสิให้ลูกมาแนวอื่นบ่ว่าแต่ดมแก้ม
เจ้าผู้บอกก็ได้ กูบอกให้ถือ ฮะ
ให้ลมว่าแนวอื่นบ่ได้ว่าแต่แก้ม
ว่าคักแน่บ่
เอาเลย
คัก
ตุจานสิลมยังแนวอื่นนะเอา
เอาเอา
ดมแก้ม ดมคอดมมือเนาะ
เออลมมือนอกจากกันลมแก้มนะ
ดมมือ
มือกระดมที่ดมแก้มกระดมคนบ่ได้หาย
ก็ได้ ลม
คะแนนบ่ชูให้คอยนั่น จักหน่อยเพิ่นว่าโอ้เจ้ามาแต่ไสคนบ้านใด
ก็ได้มาผู้ชายจริงใจแล้วถ้าผู้ใดมาจริงใจแล้วมาเว้ากับข่อยละห้ามเว้าเด็ดขาดข่อยบ่มักแต่ผู้ชายหรอก
จักหน่อยเพิ่นว่า
เงินตุจานบ่มัก
นั่น
คักแน่บ่
ผู้ชายหลอกลวงครับ
เอา
มาเดมือจับ
<laughs>
เห็นบ่
ได้มาจับ
เดมือขอจับมือกันว่าอีหลี
อันนี้มือก็มีมือมาโลดเนี่ย
บ่ คอยสิถืออัน12ราศีไปเบิ่งลายมือเจ้าอีกมือนั่น
เอา
เจ้าสิเอาคนบ้านใด เมืองใดถามโลดอันชุมไปน้ำข่อยนั่น
มาแล้ว ข้อยก็ยังบ่เคยเจอผู้บ่าวคนแคบ่
เอาแล้ว
อันนี้แหละผู้บ่าวกุดแข่นั่นยัง
เออได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่เสียงได้เห็นเมื่อนี้เราได้ผ่านทางหน้าจอเห็นโตจริงเสียงจริงเนาะ
อ๋อ
บ่
ผู้บ่าวมือชองเลยนี่นะ
มือจับ
มื้อเช้าก็อย่ามานะ เขาเอาไปแต่น้ำตอนมันยังเขาไม่ได้ห้อง
เอาแล้
เอาแล
ว้
ว
ตุจาน เอาไปแต่น้ำตอนมันยัง
โอ้ยสิได้มันคำเล็กคันมันบ่คำสิไปแต่มื้อนี้พุ่นละ เว้าคือเว้าคักแท้
คำก็อีคำยังก็สิจ้องตะเวนไว้มาโลด
เอาแล
เอาแล้ว
ย่านบ่ชม
้ว
ตุจาน
ย่านบ่ชมความเว้าเด้อนี่เด้อมันไปแล้ว
เอาแล้วตู้จานก่อน
มื้อใดค่อยสิไปค่อยสิโทรบอกว่าน้อม
เจ้ามันยังบ่เห็นตัวจริงเสียงจริงยายจะว่าไว้บ่สมความเว้า
อะดี บ้าสาวท่าใช่อีก
สมบ่สมก็มาเห็นหน้าก่อนจะมาเว้า
เห็นกะ
อะ
อ่า
เว้าแนวนั้นมันบ่ได้
ดี เออน่ะ
อืม
เอา
คักแน่เด้อคักแน่เด้อให้เป็นความจริงเด้อกันไปแล้วเปลี่ยนเป็นทางใหม่บ่ได้เลยเด้อผ้ากวมดินอยู่ไหน
บ่เคยเปลี่ยนบ่เคยเปลี่ยนมาโลดมาโลด
เจ้าลีกบ่เจ้าหมุนผ้าออกบ่ได้มันกวมเมียนอยู่เดี๋ยวนี้นะ เขาจะบอกเจ้าคักนะผ้ากวมดินนี่มันหมุนออกบ่ได้ได จำกันกับผ้าชุ่มถือป่าแหละ ป่าถึกชุ่มมาแล้ว เขาจะบอกเจ้าน่ะ บ่ให้เปลี่ยนความเว้าเด้อ
บ่เคยเปลี่ยน
คันเว้าแล้วเว้าจบเจือได้
เว้าจับเจือหั่นแหละไผสิไปตัว
คันบ่ตัวน่ะ
คนต่างประเทศเขาบ่ให้เขาบ่ด่าหัวนะ ย่านแต่ผู้บางคนนั่นแหละสิไปตัวเขา
น่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ปาโธ่
เอาแล้วตู้ก้อนสิตัวบ่แนวนี้นะ เอาแล้ว
ฮะเต้เว้าเลยปิ้นหลังมาใส่หัวไปทางอื่นเนาะอันคนตัวนี่เว้าจังซี่แล้ว คันคนตัวแล้วบ่ คันเว้าแล้วปิ้น
ก็ยังเว้าอยู่ค่อยบ่เคยตัว
คักแน่บ่ ไปชบานอยู่อัน
บ่เคยตัวให้ใจลมมาตกสัวนุ่มสู่บ้านยาง
บ่
แล้วพี่ก้อนเอ๋ยบ่เคยตัวให้ทางสู่เมียอายก็บ่มี
โอ้ยอยากเป็นมอ
อันโน
ถ้า
ชออยู่ใกล้ๆเด้เนาะ
ว่าเป็นน้อชักที่ใส่แดงเฮามาคู่กัน แล้ววันนี้นอมาพบมาเวลาแผ่นสะเดือกาย นาคณาว่าน้องน้องบ่ตายสิมันไม้ แต่วันเนี้ย
เปิดต่อ เราห้องม่วนได้ตู้จาน
เอาแล้วตู้จานก้อนเห็นแล้วไหนบ้านนี่เจ้า
ได้เมียหมอลำนี่สิม่วนเบิดมื้อเลยตู้จานเลย
โอ้ยบะแรงนี่ อันบ่ได้ย่ำรถเขานี่ลื่นลงลื่นลงมันชินแชบหั่นนะ
อ๋อ
บ่ได้ย่ำแมลงนี่ได ว่า
เอ้ยเป็นคือว่าวเด้อข่อยก็สินอนหลับพันดีแมลงนะ
ไม่ใช่
มานอนแทนเจ้าก็ได้ตอนแรงนะ
เอาแล
เอ้าตู้จานเลยพุ่น
ว สินอนแทนทุกคนมัน
สินอนแทนตู้ก้อนก็ได้ตู้ก้อนบ่นอนก็ยา
ออกไม้ก่อนนี่มันขมังเดือนล่ะ ออกไม้คำหนึ่งสองคำจังสิไป
อยู่หลายคนมะ
ฮะ
สามคนสามคนสองคน
อยู่หลายคนมาคือปากเซลเซล
น้ำข่อยนี้
สามคน
เออ
สามคน นี่เจ้าเห็นบ่นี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 ่เจ้าเห็นบ่เด้อนี่นี่เจ้าเห็นบ่นี่
คือว่ามีเมียแล้ว เพราะว่าเจ้ามีเมียแล้วอะไรวะ คือว่าโสด
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เออ
นี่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 
สาม
เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นแล้วบ่นี่ นี่
เห็นเห็นเห็น
เจ้าเคยเห็นบ่เจ้าเคยเห็นบ่คนชุมนี่เห็นบ่
แป๊บนึง อยู่สายก็เคยบ่เคยเห็นบ่
เราบ่เคยเห็นข่อยดอกตู้จานเอ้ย
เออเคยเห็นบ่เคยเห็นเขาจะเกลือ
ข่อยนี่เจ้าเคยเห็นบ่ข่อยนี่
เอาแล้ว
เห็นแต่เจ้าอะไรเห็นในโทรศัพท์บ่ได้เห็นตัวจริง
เจ้าละล่าดังผู้หนึงนี่ได้
เจ้าจะเห็นบ่ตัวจริงเจ้าย่านเจ้าย่านมาเห็นตัวจริงนั่น
เอาแล้วว่าสิหอบสินแล่น
เอาแล้ว
อัน
ว่าดอก
ข้อยบ่เคยย่านผู้ชายคันเห็นเจ้าเขาสิกอดคอดมแก้มเพิ่น
ย่านเจ้าหอบชินแล่นลงทุ่งพุ่นน่ะนะ
พุ่นน่ะ
เนี่ยมันสบายใจ
แต่ว่าเฮาเห็นรูปมันซื่อๆบ่ได้ย่านได้เสือนี่ก็ไปเห็นกระโตมันโป๊บโลด ขอย่านเจ้าเป็นนั่นน่ะนะ
พุ่นน่ะ
ข้อยบ่เคยย่านจักเทื่อ
คอยนี่เชื่อเห็น
เอา
มันบ่แม่นเวียดคือเขาว่าว่าเวียดชามงามกับเห็นคนสิย่านมาเพราะว่ามันบ่แม่นเป็ดชามงามภาษาคนลาวมันงามเดียว
แต่รูปกะ
จ่ายเข้าอีกล่ะ
ไหนได้
ฮัลโหลสบายดีพ่อใหญ่
ไหนได้เนาะ
ยังอยู่เนาะ
นั่งอยู่นี่แหล้วน้ำลูกน้ำหลานเนี่ย
เอาแล้ว
นั่งคิดฮอดผู้ใด
เอ อ
โอ้ยขึ้นฮอดหลายคนละเลยขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเมียแน่ขึ้นฮอดผู้ชาวแน่
เมีย คือว่าเมียเมื่อบ้านจะเอาไม้ป้า
อืม
อยากได้มาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันหักหาบ่ได้นี่โตมักเขาเขาบ่ไปมักโตเขาตีว่าโตนี่คนเฒ่าคนแก่ชราหาเงินหาทองให้เขาก็เลี้ยงเขาบ่ฮอดกอดบ่ห่มนี่ละวะเขาจังสิบ่เอานี่นะ
ว้ายเฒ่าเขาก็มีเงินได้ผู้เอ้ยเจ้าก็มีเงิน
เออ ตอนนี้ก็มันแล้วก็อยากเขาแล้วมันเรื่องคู่เขาก็แนวนั้นเลย
โอ้ก็มีดอกพอได้ชื่อกินอยู่เงินนี่
เขาก็คือกันนั่นแหละ
ອັນໃດກໍເຮີ້ຍ ໃນເວົ້ານຳຜູ້ສາວໄດ້ນີ້ນະ ເວົ້າມາ
ผู้สาวอยู่ไสล่ะ
ເອົາ ຜູ້ສາວຢູ່ບ້ານນີ້ລະ ບ້ານນັ້ນໃກ້ໆກັນນີ້ແຫຼະ
ว่าที่ต่อยได้ไหม
ເວົ້າໂລດແຫຼະ ເວົ້ານຳລາວໂລດນີ້
ก็กับไผนะ
ເວົ້າກັບເຂົາໂທມານີ້ ເຂົາວ່າຢາກໄດ້ເຈົ້າ ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່
อยากได้ข่อย โอ้ยอยากได้ก็มาแล้วแหละอยากได้เห็นแต่ในโทรศัพท์ มักผู้บ่าวบัดไก่ปันเพิ่นผักไข่ไปน้ำกาเพิ่นว่า
ฮอด
บัดแผ่นไก่ตาเพิ่นว่ามันสิกอดกันได้นะ
เอาเล
เอาแล
ย
พัง้เด้อเจ้า
ว
พังเด้อ พังเอาเด้อ
เออเออโว้ย ติดต่อพระจันทร์ก้อนให้เด้อพระจันทร์ก้อนเอาให้เด้อ
กินข้าวกับยายก่อน
เออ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 
บอกแอปแล้วเนี่ยบอกแอปแล้วมาเนี่ย
เออเออ
ตุจานตุจานก็มีอันแบบว่า คำพญาอยู่บ่เว้าตอบผู้สาวหั้นนะ
อืม
บ่เป็นพญาแล้วของเฮาบ่แม่นหมอลำ
โอ
เราปัดคนหม้อลำเราเว้าได้ก็คือเนาะ
เออ
กันว่าตุจานก็พอรู้หั้นนะ
แม่นแม่น
บ่ฮู้แล้วของ
ก็สิได้ตอบกันนี่โอ้ยยังสิม่วนแล้วนี่
หมอลำเนาะ หมอลำกับดิบดายภายนอกมันก็บ่คือกันแล้วเนาะ คือกันกับจานกับมันคนนั้นธรรมชาตินี่บ่คือจานได้จานเขาฮู้เบิดแหละ
แม่น
มันยังก็ดี
โอ้
หมอลำพังน้อยหนึ่งเพิ่นก็ร้องเพลงออกมาได้เด้เพิ่นแต่งมาโลด
อันนี้นั่นเราร้องเพลงก็ได้ขนาดได้กับเรานี่บ่า ก็สิมีเงินมีทองอยู่ไหน
คอยเป็นมาลำมาเป็นมาลำคอยมักเจ้าแล้วคอยลองได้
โอ้ต ผ่า
นั่น
ให้ว่าคอยเป็นมาลำ
เจ้าชูล่อเชื้อเขาทำเด้อข้อยสิบอกเจ้าเด้อคันว่า ล่อก็ล่อลงทุ่งพุ่นเด้อ
เอาแล้วมัน
เอาเลย
คันล่อเขาทำมันออกบ่ได้ไปบ่เป็น
แปลน
คันเจ้าเว้าอหลีเป็นชินเป็นธรรม คันได้กับเจ้าข้อยสิพาเจ้าไปชบานอยู่พุ่นธาตุโพนพุ่นเจ้าสิเป็นชินธรรมกับข่อย
โอ
เจ้าว่าแบบ
เอาเล
้
นี้นั่น
เอาเลย
สบานในถาดพลค่อยบ่ยากมันสบานในถาดพลสบานในใจโลดเนี่ยมันสบาย
เอาแล้ว
บ่เอาดอกชบานในใจมันบ่
ใครชิคนใส่ไปแต่ปัวนี่
คันชบานในใจมันบ่เป็นชินธรรม คันไปชบานบ
ยังสิบ่เป็น
อนมีศักดิ์สิทธิ์ผู้นั้นมันจังเป็นชินธรรมเด้อ เมื่อเอาไม้คำหนึ่งเด้อก็สิไปหาเจ้าเด้อโอ้ยบ่ได้ไปดอกคำหนึ่
โลดมาโลดคำหนึ่ง
เอาเลย
งมีคนที่มาหา
จะสิมาเดินรับก็ได้มื้ออื่นเพราะวันชินเขาอยู่เฮือนมืดมือมือ
ข่อยก็อยู่เฮือนเบิดมือคือกันแล้วมื้อนี่
ติดตามมืดมือมืออื่นวันชิน
มื้อวันศีลข่อยแฮงบ่ได้ไปไสมื้อนี่นะไปว่าลูกหลานมาเป่า มาชงขันมักเบง นี่นะ
ไอ้ก็
เฮ้
มาซื้อกาแฟซอยหน่อยเด้อ
เมื่อไปพูดแล้วยังสิชื่อ
มาอุดหนุนกันเนี่ย
ซอย ข่อยบ่ได้ชื่อแต่กาแฟได้ชื่อ
เจ้าอันค่อยก็คือกันนั่นแหละวันชินมาได้ไปใช้ลูกหลานมาเป่าน้ำเขามา
คนมาชื่อบ่ตุจาน
เจ้าก็เป็นหมอเนาะ
เออ
โอ้หมอมาคบหมอนี่บ่อยากไปหาเงินในไสแล้วบ่ขายกาแฟนี่
อ๋อ
แล้ว
ขายอันขายความปากความเว้าเฮาก็ได้ขายลม
เออ
ค่อยเฉพาะมือนี่ก็ได้เห็นบ่
เดี๋ยวคุย
มือนี่ก็ได้400,000 4-5 แสนก็ได้มือนี่
เออหลายๆก็มาแบ่งกันใช้แน่
ผู้หนึง
ทางนี้บ่ได้แล้ว
20,000 กีบได้ใน400,000นั่นไดบ่แม่นว่าขี้คุยกับเจ้าได้20,000 กีบ ขันบักเบงจนบ่มีบ่อนตั้ง
มัดหนึ่งหันบ่20,000 กีบ
เอาผู้หนึ่ง20,000 กีบได้ฮอด400,000ชิ้นหนึ่ง
เออ
ชิ้นดับชิ้นเพ่งนี่ค่อยได้แท้ ที่นาลูกหลานมาเป่าแล้วเขาก็ ใส่ขันไหน20,000 กีบผู้หนึ่งนั่น ครับ
มีอยู่บ่หมออันหักไม้หันสิคอหักไม้ได้บาดนี้ได้สิบูชาหักไม้กิน
หากไม่เป็นอย่าง
ดีอันน่ะ ดีโรคหัวใจ
กระโตข่อยนี่เลย ผลใส่โลดหักไม้อยู่น้ำข่อยนี่
เอาแล
หักไม้ปัวโรคหัว้ใจนั่น
ว
เออช่วงนี้เนาะเออเพราะว่ามันเป็นหัวใจ
ขันพ้นใช่ ขันพ้นใช่อัน ใช้ผลใช้ไม่ห้างไม่ไม้จนกินจนชะอื่น
เออ
กินบ่ทันฮอดท้องช้ำเช่าแล้วหัวใจนั่น
เออ มาฟังความเว้าคือสิเป็นหมอนวดบาดเป็นยาแก้ปวดปัญญามานวดยองง่าย
เด้ยตุจาน
พี่ช้างบัดเอาไปเอามาหลุดสิได้เมียหมอลำบ่เนาะนี่เนาะ
ม่วนแท้ตุจาน
ฮะ
ม่วนได้เพิ่นห้องฮะ
เอ้ามวนนั่นแหละ โอ้ย
เออ
คันได้เจ้าเขา
ตั้งแต่ก็ไม่มาปัวมองหัวใจน้องเป็นโรคหัวใจ พี่ปัวใด แน่นอน
เบ้ยตุจาน
ถึงยำนอนว่าถึงบีบถึงนวดบาดเป็นยาแก้ปวดก็พอให้หายทันที
เอาแล้ว
โอ้ยได้เมียวันนี้บ่ได้ชื่อวิทยุดอก
หมดแล้ว
อ๋ออยากพังยามใดมิด บนบิดนั่นบิดหูบ่หรือบิดขา
ให้เป็นสามีน้องก็ยังดีใจบาดเจ้าห้องเศร้าให้กำลังใจ คืออาย
โอ้ย อันเชียงปากเจ้าในกันไข่กระเช้าเนาะ
อืม
อย่าดีอย่าดี
ชำยาแก้ไข่เพิ่นแล้วกันว่าไข่ก็ดี อันนี้แหล้วเพิ่นว่าไข่แล้วเฮือข้างเฮืออันเมียไปดมแก้มโดนโอ้ยเช่าแล้วว่ะ อันนี้คือกันแหละ
เออ ก็ยังเว้าอยู่กันผู้ชายผู้ใดอันผู้ชายมันเป็นโรคหัวใจเขาก็สิปัวให้
มื้อใดเด้ฉันสิได้เจอกับเจ้าเนาะ
ข้าปวดข้อยก็สินวดให้ข้อยสิเป็นหมอ
เอาแล้ว สินวดให้
สิเป็นหมอนวดแต่บ่ได้เฮียนใจดอก
หมอนวดบ่หรือหมอเป่าเจ้านั่น
หมอนวด
โอ้
ทั้งนวดทั้งเป่า
สำหรับปัวแต่ผู้ชาย
เอาแล
เอา
ผัวแต่ผู้ชาย
้ว
มันยิงผัวบ่ได้อีก
<laughs>
อัน
ตาย
หักไม้ค่อยกับ พ้นใจแต่มันยิงได้
ยังว่า
มันยิงคือเจ้านี่โอ้ยพ้นใช้เบิดมือ
มาแล้วแหละ
ยันแต่เจ้าบ่อยากให้ค่อยพ้นหักไม้ให้
แม่ก็ให้การแล้วค่อยก็บ่ได้จะหา ทางไม่มาแต่ทางใดมันสิยาก มาแต่เมืองไทยมันก็ยากมาแต่เมืองลาวมันก็ยากมาเอาบ้านคนแก่ในรถมันสบายใจ
เอาแล้ว
น่ะ ตุจาน
ใจนะ
ด้าน
คักแน่บ
สบายใจ่เจ้า
เจ้าชิเว้าชื่อๆเด้อบัดค่อยไปฮอดแล้วเจ้าไปทางใหม่ละเห็นบ่ค่อยได้ไปแล้วได้เชกองไปฮอดแล้วแล่นขึ้นภูพุ่นเท่านั้นอยู่อุบลมารถเสียเงินจักเท่าใด หมื่นเมารถไปอีกอะ
ลี่บ่
อันหลายเป็นหมื่นบาทเราเหมาไปแต่สวรรค์พี่
โหน
ไปฮอดอันเชกองไปฮอดแล้วแล่นขึ้นภูพุ่นอันนี้คือกันเลยญาติเจ้าแล่นลงท
ลี่เนาะ
ค่อยบ่เคยพบค่อยบ่เคยแลนบ่เคยพบบ่เคยแลนมาโลดเมาแล้วมาเมาโลดมาเอาค่อยเมื่อเฮือนเจ้าคนมัน
งพุ่น
เอาแล้วเอาแม่
สบายมาโลด
เอาแล
เอาแม่ตุก้คนเอาแม่
วตุจานท่าตุจาน
ท่าแล้วเอา
อย่าตุจานบ่กล้า
กล้าบ่
คักแน่บ่ยันบ่ชมความเว้าหั่นนะบัดไปแล้วความเว้านั้นว่าเว้าได้อยู่หากหัวใจบ่ไปนำหั่นเจ้าระวังนะบัดค่อยไปนั่นใด
กล้าบ่
โอ้ยค่อยบ่เคยว่าหัวใจบ่ไปนำ
มื้อหน้าต้องพาตุจานไปจีบ พาตุจานไปหาแบบนี้
แม่นอยู่แล้วอันเจ้าน่ะมันคนผ่านพอแห้งแหละ
เอาแล้ว
คนผ่านแหละค่อยนี่บ่เอาได้ค่อยไปหาเมียอยากได้คนเฮ็ดเมียบ่ ฮอดเมืองน้องเชปูนทั่วเบิดถามโลดบ่อันนั้นหั่น
โอ้ยกว่าแนวว่าไปหาเลือกแนว
น้อมมัน
เอาแล้ว
เลือกไว้เนี่ยใคร
บ่แม่นเลือก
เอาเลย
ถูกใจแล้วมาเอาไป100 ปีมันก็บ่ได้แล้วหาเลือกแหละ
เอาแล้ว
แม่นความเรา
ค่อยก็อยากได้อยู่
คนเฮานี่คันว่าจริงใจกันแล้วบ่ยากเลือกใครแต่ว่าคำนึง